วันนี้ วันนี้จะมารีวิว Toilet normal ทั้งหมดนะเพราะว่าผมมีหนึ่งหมื่นแล้วตายเลยกัน ไอตัวนี้
หนึ่งหมื่นโทเลตเหรอ
หมายถึงหนึ่งหมื่น hit แอค hit เอาล่ะอันแรกก็คือ damage ห้าไม่มี ability ใช้ แอค hit ศูนย์อันที่สอง Toilet damage ห้าถ้าเลือดต่ำกว่าสามสิบจะเปิดร่างสองร่างสองก็จะหน้าตาเหมือนประมาณนี้เว้ย หน้าตาจะเหมือนไอ้นี่เว้ยแต่จะใช้ขวานไม่ใช่ใช้ปากโอเค มันก็จะมีเสียงวีนอฟมัสอะไรสักอย่างอันนี้ใช้หนึ่งร้อย แอค hit damage เจ็ดจุดห้าเปิดร่างโกดจะเป็นสามสิบหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ผมรู้สึกว่าร่างโกดใช้งานไม่ได้มันจะมีกด ability เอ่อ ready นั่นแหละต่อไปซัส ใช้ท่อได้ถ้าลงท่อไปแล้วอ่ะ คนอื่นสามารถโจมตีเราได้แต่เราจะวิ่งเร็วแล้วก็ล่องหน โอเค ประมาณนี้แหละ ไปนะก็คือถ้าถ้าเราโจมตีคนอื่นอ่ะ damage เจ็ดเนาะ แอค hit สองร้อยถ้าโจมตีคนอื่นเลยเราจะเป็นในคนนั้นแต่เราจะไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค ต่อไปมีมโท damage สิบห้า สองร้อยห้าสิบ กิวมาดูกัน สัตว์ตู้เป็ด สัตว์ตู้เป็ด ตู้เป็ด ตู้เป็ดเป็ดตู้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 เป็ด เนี่ย นะนะนะ นะนะนะ วันนี้วันนี้พอ เอา สี่ ไปบล็อกเนอร์โท damage เจ็ด skill ก็คือมันเอ่อแอคทีสามร้อยเนาะ skill ก็คือมันจะถ้าเรากด E ใกล้ๆคนอ่ะมันจะต่อยคนขึ้นแล้วก็ damage แรงต่อไป Heavy โท สามร้อยห้าสิบแอคฮิต damage เก้าก็คือมันถ้าเรา
อะไร มึง
ก็คือถ้าเรา ถ้าเราต่อยคนใช่ไหมคนจะกระเด็นไปแล้วก็ stun ส่วนถ้าไม่ตายอ่ะ ถ้าไม่ตายก็คือถ้าเรากด E ใช่ไหมมันจะมันจะ cooldown ก่อนนะมันจะต่อยไม่ได้เออก็คือพอ cooldown เสร็จไหมถ้าเรากด skill นั่นน่ะถ้าเขาคนโดนต่อยอ่ะเขาจะกระเด็นไปไกลแล้วก็ damage ก็แรง ไปดูโปรอะไรทุกอย่างอะไรต้องรีวิว พอเอาล่ะคือ damage เดี๋ยวมา skill E มันจะเป็นวงเว้ยแล้วถ้าคนเข้าใกล้อาจจะระเบิด แล้วก็ทำให้คนกระเด็นลงโอเค ก็ประมาณนี้เนาะแต่มันแต่มันอยู่แป๊บเดียวนะแป๊บแป๊บจริงๆอ่ะต่อไปก็คือร่างสอง มันจะวิ่งเร็วขึ้นเลย ประมาณนี้เนาะสำหรับไอ้บาร์นี่ ไม่นะเสียงของพระเจ้า อ่าฮะ อ่าฮะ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 แล้วไง เออสิ เออพอพอพอ อ่ะล่ะต่อไป happiness มันมีแค่ skill เดียว damage แปดสามห้าร้อยแอทฮิตโอเค happiness นี่ก็คือขวาน ขวานบ้าคลั่งต่อไป เกิดร่าง นี่เนาะเราก็จะสามารถวิ่งเร็วได้แบบมหาศาลเลย วิ่งโคตรเร็วอ่ะ เอาแต่ได้แค่ระยะหนึ่งนะแป๊บเดียวมันเดี๋ยวมันก็ช้าลงประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ สำหรับ happiness เร็วดิ รีบไป โอเค ตัวต่อไปกันเลยนะครับ
เอา
พูดนานจังเลยว่า อะไรก็ไม่รู้ สปายสกิลมาเซคือ คือพอพอพอสปายเค้กมันเออ ตัวนี้ถือว่าดีมากเพราะว่า มัน damage สิบสามจุดห้าแล้วมี skill กินซึ่ง skill กิน damage แรงมากแล้วก็ใช้เอ็นเจ็ดร้อยห้าสิบ เอาล่ะแล้วมันก็มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนอกจากกินด้วยเราเลือดลดอ่ะ สมมติถ้าเราเลือดลดใช่ไหมแล้วถ้าไปฆ่าคนอื่นได้ด้วยด้วย skill กินนะ มา นี่นะ ถ้าเรากินคนอื่นได้เว้ยเดี๋ยวถ้าเราเลือดลดใช่ไหม แล้วเราแดกคนอื่นได้ สมมติเราแดกคนอื่นโอ้ ไม่ใช่มึง ลง สมมติเราฆ่านี่อ้าถ้าเราฆ่าได้เลยฆ่าใครก็ได้เว้ยเลือดเราจะเพิ่มมาสี่สิบหรือไม่ก็ห้าสิบนี่แหละบวกบวกมาสี่สิบห้าสิบอ่ะนะ เออประมาณนั้นว่าดีมาก ฆ่าคนแล้วแถมได้เงินเพิ่มอีกของโคตรดี ไอตัวเนี้ยของดีจัดจัดไป ไอตัวเนี้ยมันจะ damage ห้าแต่มันจะมี skill พิษใช้หนึ่งพันผมรู้สึกว่าไร้ค่ามากเพราะว่ามันอ่ะจะทำให้คนติดพิษเว้ยเลือดเลือดลดทีละหนึ่งทีละหนึ่งแต่เลือดแต่เลือดคนก็จะเพิ่มทีละหนึ่งนะผมก็ไม่เข้าใจว่าจะมีทำไม แต่แขนมันก็ดีอยู่นะแขนมันเหมือนแบบคิงโทอยู่ โอเคต่อไปเป็นลุสอืมเขียนยังไงนะ
ก็ไม่
damage หนึ่งแค่นั้นแหละ ขวาน no cooldown นี่แหละ ไปแซนเฮเอ้ยแซนเฮ damage ศูนย์จุดแปด มี skill เป็นอมตะก็คือแบบหลบได้ ผมไม่รู้ว่าหลบได้กี่ครั้งแต่ขวาน no cooldown หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เลือดเลือดที่แท้จริงคือหนึ่ง ไปแซนซีสามารถอัปเกรดเป็น ดัตแซนซีได้ ใช่ ตอนนี้ผมมีดัตแซนซีสองอันนั่นคือไอ้นี่ ผมมี ไซบอก
ไอ้
ดัตแซนซีแล้วก็ เอ้ย ดัตแซนซีแล้วก็ดัช แซนฮิชแล้วก็ไซบอกประมาณนี้เนาะมันโคตรยากเลย แต่ผมก็ทำได้ นี่มันจะมีคิวอยู่เว้ย คิว คิวคือยังไง คิวคือมันจะ save ไว้เว้ยถ้าเราฆ่าคนในไอ้บ้านนี่ ใช่ไหมและไอ้ตัวนี้มันถือว่าดีมาก ถ้าเราสมมติฆ่าคนในบ้านนี่ใช่ไหมมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งเนาะ แล้วถ้ามัน
นี่ก็
โอเค แล้วถ้ามันเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งใช่ไหม แล้วถ้าคุณตายอ่ะ มันก็ยังจะ save ไว้ถ้าคุณเล่นไอ้ตัวนี้เหมือนเดิม หรือถ้าไปเล่นตัวอื่น แล้วคุณกลับมาเล่นตัวนั้นมันจะเหมือนเดิม ยกเว้นคุณจะออก map kill ทั้งหมดจะหายไปทันที ถ้าคุณขึ้นสามสิบ kill คุณจะได้ achievement the toilet แล้วก็ได้ Dust Sensi อ่ะล่ะ เราไปดิ
แม่มึงตัวทอง
โอเค ก็ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราตีอ่ะ มันจริงๆมันจะเข้า damage สิบนะอะไรประมาณนั้น เออไว้ก็ได้
คิวถ้าเราอยากได้อะไรก็ไอ้คิวได้
เร็วตาย เออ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  เร็วเร็วรีบตา
เราต้องส่งให้ใครดู
ย
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่ เสียแป๊บนึงนะ
ใช่เหรอ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อโมกุส ใช่พี่เจออโมกุส
ผมแว่นถูกไหม
อ่าล่ะเราเข้าใหม่ดีกว่า เมื่อกี้มันบั๊ก
ที่เสียว
การตายมันบั๊กเยอะอะ เออ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค รอก่อนนะ แป๊บนึงแป๊บนึง กำลังเข้าอยู่ เออเออเออ โอเค
ไอ้เหี้ยเราต้อง
ไม่ ขี้เกียจ เอานี่โอเค กลับมาแล้วไม่มีอะไรนะ ทำอะไรทุกอย่างเลย
นี่คือโดนน้องพา
เออเฮ้ยจะขึ้น ปัง เออพอพอพอ ไอตัวนี้ก็คือ เอ้ย
ผมโดน
มิมิสเตอร์มิสเตอร์เกมกับแอนวอช เมดยี่ห้า ability บัค
กูจะ
bucket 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 เออแล้วก็กด E แล้วก็เอออะไรนะ
จ้าง แล้วกูจะจ้างแฮกเกอร์
เออหนึ่งพันห้าร้อยแอคอันนี้หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบอันนี้หนึ่งพันห้าร้อยเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยอันนี้หนึ่งพันเนาะเออผมลืมบอกไปเลย
กูก่อน
แอคเฮดเออ ก็อะไรนะ เออ คือมาต่อกันเลย ก็ไอ้นี่เนาะ
นี่
โอเคไปกันเลย
เรื่อง บอลนะ
โอเคมาจะหน้าตาประมาณนี้เนาะมันจะมี cooking pen ซึ่ง damage ยี่ห้าถือว่าแรงมาก แล้วก็ bucket มันเหมือนจะผลักคนไปอ่ะเออดูไร้ค่ามาก นี่ มันจะ drop bucket เนาะ เออ โอเคไปต่อ ต่อไป นั่นคือ Sand H นี่เนาะแล้วก็จะตีเข้า damage ยี่สิบนะ ใช่ มันจะ damage ยี่สิบ แล้วมันก็จะเป็นเหมือนเออแฟนซีเนาะแต่ต้องเป็นสี่สิบคิวถึงคุณจะได้เออ The Hiny Killer ใช่ แล้วคุณก็จะได้ Dust Sand H อะไรประมาณนั้นเนาะโอเค เรามาตัวต่อไปกันเลย เอาล่ะไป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  ต่อไป ลักกินโชอันนี้สองพันห้าร้อยเนาะ ส่วนนี้สามพัน damage สิบ บูติลาดาบิบาบเตดาบเต บาบเตกันอีกิเซเรกิเซเร เอาล่ะ skill แรก ปืน มันจะเข้าคน damage สิบเนาะ นะ นี่เนาะต่อไปก็ skill heal นี่คือ skill ตายก่อน ฆ่ากูเถอะ ฆ่ากูเออนั่นแหละ
เฮ้ย เป็นคุณคุณ
เออพอ ต่อไปกันเลยนะครับ
น้ำนอน
อะไรก็ไม่รู้ไปเล็กโท ผมเรียกว่าโท origin กันแล้วกัน damage สิบเจ็ด อโมกุส เอาล่ะไปกันเลย พออยากโดนตื้อใช่ไหมได้เดี๋ยวครับ
อยากอยาก
เอาล่ะต่อไปครับ ครับโคบา ท็อป นี่เนาะ damage สิบเจ็ด ต่อไป mini nuke เออเอาโอ้ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราใช้ mini nuke ตีคนเลยมันจะเป็นระเบิดจนคนตายทันที หรืออาจจะไม่ตาย ต่อไปก็คือ skill heal กด Q แต่ต้องถือ crowbar ด้วยนะ ถึงจะใช้สอง skill นั้นได้ก็คือ E กับ C เตอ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 ประมาณนี้เนาะสำหรับ Full Origin ผมเรียกอย่างนั้น อ่าตายซึ่งตัวนั้นถือว่าฆ่าบอสถือว่าฆ่าคนได้เลย เพราะมันมีมีใช่วันในฟอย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 
วันนี้วันนี้
ต่อไป Ability Die อะไรอย่าง ผมเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์
ปัญญา
ปัญญาประดิษฐ์นั่นแหละ
ปัญญา
โอเค มามาดูกันเลย ตัวนี้สามารถพัฒนาเป็นไซบอร์กได้เว้ยไซบอร์กถือว่าเป็นตัวที่โกงที่สุดในเกมเลยอะล่ะ อันนี้คือขวาน นี่มันจะมี Q ด้วย มันจะเหมือนแซนเฮชกับแซนซีนั่นแหละ แต่ต้องสิบห้า คิวเลยนะ ถึงคุณจะได้ คือแบบโคตรเยอะอะแล้วไซบอร์กที่ถือก็โกงมาก แต่ผมยังไม่รีวิวอะล่ะ ขวาน damage สิบเจ็ดปล่อย กด Q ปล่อย เอ วี จี ได้ กด E ปล่อยอันนี้ นี่ นี่ มันก็จะขึ้นมา แล้วถ้าคนเข้าไปก็จะโดน damage รัวๆจนตาย อะไรประมาณนี้เนาะไปเฮ้ยอยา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 ต้องตายด้วยวิถีธรรมชาติ เอ้ยเร็วๆรีบตายเร็ว เออเหมือนตายห่วยได้ไหมอะไรเราใกล้เข้าใกล้ความจริงขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ฮะอ่าเซฟกินมันเส้นจุยสปาย เอ่อ แล้วก็ spy ใช่ไหมมันจะ damage สิบห้าแล้วก็มี skill คือ skill แทงหลังเว้ยเหมือนเหมือนใน spy ในทีฟอร์เทสองอ่ะ มันจะแทงหลังใช่ไหมนี่มันแทงนี่อย่างนี้เหรอเอาล่ะ เรามารอ skill กันเถอะเซฟเป็นจริงผมไม่ได้นะว่าผมเลยอะไรเพื่อนโย่มันเห็นไอ้อะไรเนาะอะไรเนาะมันจะสามารถแทงหลังได้เว้ยอันนี้ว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 มานาอันนี้อ่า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 เลยเลยบอกมันก็จะเป็น skill แทงหลังทีเดียวตายเนาะซึ่งก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ และอีกอย่างนะต้องโดนคนให้ได้ มันจะแทงหลังเลยเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ spy เอาล่ะตัวต่อไปกันเรา Infection ผมเรียกว่าซอมบี้เลย เอาล่ะ โอเคมา กันเลย ไอตัวนี้มันจะเป็นต้องใช้แปดพันแอคทีเนาะส่วนไอ ไอตัวไอ้นั่นน่ะ เห็นไหมโฮ original อ่ะใช้ สามพันห้าอันนั้นใช้สี่พันอันนั้นใช้ห้าพันส่วนไอเนี้ยใช้แปดพันโอเค ไปกันเลย ไอตัวนี้ไปเลยเราต้องฆ่าคนให้ได้ก่อน ฆ่าคนให้ได้สักคนอ่ะเออ แล้วมันจะเสกลูกน้องมาเว้ย โอเค ผมจะฆ่าสักที เอ้ย เออ เออตาย แล้วมันจะเสกลูกน้องที่เลือดยี่สิบห้ามาเว้ย แม่งบอสเกิดเออไม่เป็นไรมาถ้าเราฆ่าคนได้มันจะเสกลูกน้องเลือดยี่สิบห้ามาเว้ยแล้วถ้าเรากด Q อ่ะสามารถฮิวได้เว้ย แต่ แต่ยังไงอ่ะ แต่แต่ E เออ ต้องมีลูกน้องอยู่หนึ่งตัวถึงจะฮิวได้เราไปนี่ไล่ฆ่า ฆ่าไป ฆ่าพันห้านะโอเคผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้เพราะผมต่อไป หนึ่งหมื่น ได้เวลา กดแห่งเวลา อะไรวะเนี่ย เออไป อ่าลูเลอร์ไทม์ แต่แล้วแต่แล้วแล้วแต่แล้วแล้วแต่แล้วแล้ว แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วแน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 วแต่แนวแนวแต่แนวแนวแต่แนวแนว
พี่กูบ้า พี่กูบ้าแล้ว
เออเออ ไปแล้วไปเออแหละ อ่า I am back อ่า จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Normal Troll ทั้งหมด Say goodbye.